ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนครับ อันนี้จะรีวิว เสียงแคนก่อนส่งนะครับคีย์ G minor เพิ่นจ่ายเงินมาแล้วนะครับ ส่งวันนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังว่างอีกเต้าหนึ่งก็คือคีย์ A minor อันนี้เกรดปานกลางทั้งสองเต้านะครับ เดี๋ยวฟัง แคนที่จะส่งให้เพิ่นก่อนนะครับคีย์ G ครับ อันนี้ทรงนะครับ G minor เต้านี้ยังว่างครับ A minor นะครับ ครับท่านใดสนใจแคนนะครับ โดยเฉพาะเต้านี้บ่ได้ท่าดนครับ ว่างโทรเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับ ทิวลี่คนไม่ขาดแคนครับ เบอร์โทรศัพท์ 0954821169 0954821169 นะครับ หรือว่าสิทักมาทางเพจ Facebook คนไม่ขาดแคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเถอะเด้อครับพี่น้อง สวัสดีปีใหม่นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อขึ้นปีใหม่นะครับ ขอให้โชค ขอให้หมาน ขอให้ร่ำ ขอให้รวยนะครับ ขอให้รวยความสุขนะครับ โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาต้องมาสูนได้นะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทิวลี่คนไม่ขาดแคนเหมือนเดิมครับพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีครับ